สวัสดีชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะ เจอกันกับผมในภาคกลางวันนะครับ ก็เห็นหน้าค่าตากันสักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวช่วงรอบดึกช่วงกลางคืนนะครับ เวลาประมาณ สามทุ่ม สี่ทุ่มไม่เกินนี้ เราจะเจอกันในรูปแบบของพอดแคสต์นะครับ ตรงนั้นก็ถือว่า เอายืนคอนเซปต์ตามนี้แล้วกันนะ ให้เข้าใจตรงกันว่าในช่วงกลางวันมันก็มองเห็นอะไรกันชัดเจน เดี๋ยวก็มาคุยกันในคลิปรูปแบบที่เปิดหน้ากันแบบนี้กันครับ ประเด็นที่เตรียมนะครับนำมาเล่านำมาวิเคราะห์เราจะพูดถึงนักแข่งหมายเลข แปดสิบแปด ฮะ มิเกล โอลิเวร่าครับ นักแข่งชาวโปรตุเกสของ RNF Racing Team ถ้าจะบอกว่านักแข่งคนไหนที่ดวงซวยนะครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆนะฮะ ต้องเป็นคนนี้แหละครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้าตัวนั้นตอนนี้บาดเจ็บอยู่ฮะ มีโอกาสนะครับที่เขาอาจจะกลับมาไม่ทันในสนามที่ ห้า ในเลอมองเซอร์กิตฝรั่งเศสนะครับ จากนี้ไปเหลือเวลาแค่สัปดาห์กว่าๆเท่านั้นเอง ตามจริงจะต้องบอกว่า เอ่อมันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดทั้งทีมนะฮะ สถานการณ์ตามจริงแล้วถ้าผลงานนักแข่งเขา drop ไปเองนะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่คว้าคะแนนไม่ได้เนี่ย อันนั้นยังพอเข้าใจได้ว่าเออรถไม่ดีนะอ๋อนักแข่งเขาผลงานไม่ดีเองนะ แต่นี่ก็คือมันเป็นผลมาจากนะครับการบาดเจ็บที่ได้รับผลกระทบจากนักแข่งคนอื่นนะครับ ที่เข้ามาเฉี่ยวเข้ามาชนเข้ามาทำให้ล้มไป ก็ต้องย้อนหลังไปตั้งแต่ในสนามแรกที่บ้านเกิดของตัวเองนั่นแหละฮะ home race ของเจ้าตัวแฟนๆนั้นเข้ามาให้กำลังใจเยอะมาก เพราะว่า ก่อนหน้านั้นโอลิเวร่านั้น test มาดีมากฮะในปอร์ติเมาเนี่ย ก็คือ ได้ลุ้นหัวแถวอะ แล้วก็เป็นไปตามนั้นนะครับเขาก็ไม่ทำให้แฟนๆเจ้าถิ่นผิดหวัง การซ้อมก็ออกมาได้ดี เอาง่ายๆคือมีโอกาสที่จะลุ้นหัวแถวครับ แล้วโอลิเวร่าก็ทำได้เช่นนั้นจริงๆฮะ ก็คือสามารถที่จะลุ้นเอาโพเดียมได้ แม้ว่าจะทำไม่สำเร็จในสุดท้ายก็ตาม แต่มันก็ถือว่าใกล้เคียง เขาเปลี่ยนค่ายย้ายทีมมาครับ ย้ายจาก เค ที เอ็ม ซึ่งเจ้าตัวก็อาจจะผลงาน อาจจะแบบว่าขึ้นๆลงๆนะฮะ แต่พอมาใน Aprilia นะครับ รถ Aprilia ของ RNF เนี่ย ผลงานก็เหมือนจับต้องได้ในทันทีโดยที่ไม่ต้องปรับเนื้อปรับตัวอะไรมากมายนัก แต่จนแล้วจนรอดนะครับ เขาก็ไปปะทะกับมาร์ค มาร์เกซนะครับ ใน main race ก็นำมาซึ่งอาการบาดเจ็บจนสนามต่อๆมาก็ไม่ได้ลงทำการแข่งขันฮะ ซึ่งก็เรียกว่าแฟนๆโปรตุเกสก็เสียดายเป็นอย่างยิ่งละ โอกาสมันมาแล้วไง โอกาสที่จะโชว์ผลงานต่อหน้าแฟนๆมา ได้เห็นอะไรต่างๆมากมาย แต่ก็ทุกสิ่งอย่างพังทลายลงไป ตอนนั้นเจ็บที่สะโพก เจ็บที่ขาครับ แล้วก็พักกันไปนะฮะ อดทำแต้มอดได้คะแนนดีๆให้กับทีมให้กับตัวเองไป หายเจ็บกลับมาฮะ พอกลับมาทีนี้ สนามที่สี่ในเฮเรสเนี่ย กลายเป็นว่านะฮะ แค่รอบแรกของการแข่งขันใน main race โค้งที่สองเองครับ ไปปะทะกับควาตาราโร คราวนี้ เจ็บที่ ไหล่ฮะไหล่หลุด ไหล่หลุดแล้วก็มีอาการที่ที่แขนด้วยครับแขนซ้ายด้วย มีการประเมินในตอนแรกว่าอาจจะเป็นอาการไหล่หลุดเนี่ยถ้าใครๆที่เคยเป็นอาจจะ อาจจะไม่ได้ว่าถึงขั้นเจ็บหนักพักยาวนะฮะ คงจะพอพักฟื้นแล้วก็กลับมาทัน แต่การประเมินมันผิดคาดครับ อันนี้ทางต้นสังกัดทีมเนี่ยออกมาบอกเองฮะว่าไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้ จากตอนแรกมองว่าแค่ไหล่หลุดเนี่ย ก็คือ มีอาการกระดูกนะครับตรงโซนนี้แหละ มันก็แตกร้าวเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ากี่มิลกี่เซนอะไรยังไง แต่นะครับระหว่างแตกกับไม่แตกเนี่ยไม่แตกจะดีกว่าถูกไหมแต่เนี่ยมันมีรอยแตกร้าวครับ แล้วก็ แขนซ้ายจะต้องไปสแกนเอ็กซเรย์ให้มันละเอียดยิบหน่อย เพราะว่าเจ้าตัวก็มีอาการเจ็บๆอยู่เหมือนกันนะ นี่เลยกลายเป็นว่าโอกาสที่จะไม่ได้ลงแข่งขันในสนามเลอมองเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาสูงนะฮะ วิลโก้ซิลินเบิร์กซึ่งเป็นผู้จัดการทีมนะออกมาบอกครับว่าไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงในแบบนี้ตอนแรกไง ตอนแรกก็คิดว่าโอเคละไหล่หลุดเนี่ยพักประมาณ แป๊บหนึ่งก็น่าน่าจะทันน่าจะโอเคละแต่ตอนนี้ก็คือหลังจากเช็คอันนี้ยังไม่รวมถึงการที่จะไป คำสัมภาษณ์นี้ออกมาก่อนที่จะมีการตรวจสอบที่แขนซ้ายซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีอาการอะไรเพิ่มมาอีกไหมเนี่ย บอกว่า น่าจะ สองถึงสาม สัปดาห์ครับ ที่จะพักฟื้นพักตัวเนี่ย โอเคละโอกาสความเสี่ยงสูงมากๆนะเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะไม่ได้ลงแข่งในเลอมอง คือถามว่าก็ถ้าลงแบบฝืนๆเนี่ยลงได้ไหมมันก็ลงได้แหละฮะ ลงได้อยู่แล้วล่ะแต่ คุณก็ต้องรับกับความเสี่ยงให้ได้นะ ถ้าร่างกายคุณไม่ไม่ไม่พร้อมเองเนี่ย ถูกไหมฮะ แต่พอมองดูความคิดเห็นของวิลโก้ซิเลนเบิร์กในตรงนี้ก็ ก็ชัดเจนนะฮะว่า อาจจะไม่ส่งนักแข่งลงไป ถ้ามองว่ามันนี่ถ้ามองว่ามัน มันเจ็บมันอะไรอยู่เนี่ย คะแนนที่จะได้รับมาในสนาม ที่แล้วนะครับก่อนที่จะไปโดน แฟบนะครับกวาดไปเนี่ย มันก็มีโอกาส แม้ว่าจะไม่ได้ว่าต่อสู้เพื่อหัวแถวนะฮะผมคิดว่า top หก top เจ็ดก็น่าจะได้ลุ้นอยู่นะ น่าจะได้ลุ้นอยู่ครับ แต่กลายเป็นว่านั่นแหละฮะไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมานะครับเพราะว่า restart เนี่ย คนที่ปะทะด้วยก็แฟบก็ก็เจ็บเหมือนกันแต่แต่เจ็บไม่เท่าฮะ ก็กระเพกกระเพกไปแล้วก็โอเคละกัดฟันลุยต่อแต่โอลิเวร่าลุยไม่ไหวจริงๆฮะ ก็อาการไหล่หลุดในตอนแรกนั่นแหละแล้วก็นำมาซึ่งกระดูกนะครับมีมีอาการรอยแตกร้าวกันไปเนี่ย ความซวยของรัสซันลาซารียังไม่หมดฮะ ก็ได้เห็นใจแกเหมือนกันนะ อยู่กับยามาฮ่าก็ผลงานก็ตามสภาพครับเรื่องของรถเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องขององค์ความรู้อะไรต่างๆการพัฒนามันก็ตามหลังค่ายอื่นทีมอื่นโดยเฉพาะค่ายรถจากยุโรปเนี่ย หลายหลายช่วงตัวครับชัดเจน มาที่นี่ก็หวังนะฮะหวังว่าจะได้รถที่มันดีหน่อย ก็ก็ได้รถดีอยู่นะครับแต่ข้อซ้ำกำสั้นอย่างที่บอกไป ความซวยยังไม่จบยังไม่จบเพราะว่านักแข่งอีกคนหนึ่งของทีมหมายเลขยี่สิบห้าครับราอูล เฟอร์นันเดส มีอาการอาร์มปั๊มเล่นงาน ผลงานของเจ้าตัวก็อาจจะยังจับต้องไม่ได้สักเท่าไหร่นัก นะฮะตั้งแต่ย้ายมาเนี่ย แต่ถ้าถามว่าเอาไปเทียบกับของเดิมตอนที่อยู่ เค ที เอ็ม เป็นไง ก็ต้องบอกว่ายกระดับขึ้นนะฮะยกระดับขึ้นอยู่ เพราะว่าราอูก็เป็นนักแข่งที่ประสบการณ์ยังไม่สูง อีกอย่างแล้วไปอยู่ใน เค ที เอ็ม นะครับ มันเหมือนประมาณว่า หนึ่งปีที่ผ่านมาจะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ ได้ไหมมันมันก็พูดได้ไม่เต็มปาก คำว่าประสบการณ์มันหมายความว่าจะต้องไปเรียนรู้กับสิ่งที่มันดี นะฮะไม่ใช่ว่าจะไปอยู่กับผลงานที่ย่ำแย่ไอ้ตรงนั้นก็คือเรียกว่าเป็นประสบการณ์ด้านเดียว คนเราจะเอาประสบการณ์มาต่อยอดความสำเร็จได้มันก็ต้องมีประสบการณ์ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะฮะ แต่นะครับ ประสบการณ์ที่อยู่กับ เค ที เอ็ม แล้วปรับเนื้อปรับตัวไม่ได้ในในปีที่แล้วเนี่ย นี่คืออุปสรรคนะครับแต่ก็มาอยู่ RNF เนี่ยเครื่องยนต์ Aprilia นะครับ ไอ เอส จี พี สองสาม ถือว่าได้ฮะได้ผลงานเนี่ยดีดีดีขึ้นกว่าเดิมอยู่นิดนึงอยู่ละ แต่นะครับมันก็ต้องเข้าใจเขาก็คืออาการอาร์มปั๊มเนี่ยมันเล่นงานเขามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ผลงานอาจจะไม่ดีนะครับในเฮเรสเนี่ย อาการอาร์มปั๊มใน ในที่เราเผชิญอยู่เนี่ยอาจจะผ่าตัดครับ เจ้าตัวก็ออกมาบอกรวมทั้งทางทางต้นสังกัดนะครับว่ากำลังพิจารณาฮะ ว่าถ้าผ่าตัดมาจะทันไหม ถ้าไปผ่าจริงมันมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่ RNF จะไม่มีนักแข่งเลยนะครับในสนามนอกจากจะไปเอา ลอเรนโซ ซาวาโดริซึ่งเป็น test rider ของทีม Aprilia หมายเลขสามสิบสองเนี่ยนักแข่งชาวอิตาลีเนี่ย มาลงขัดตาทัพแทนชั่วคราว แต่ก็ลงก็ลงนะคงลงลงได้แค่ครั้งเดียวอะ แค่คนเดียวอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า จะเอาใครมาอีกฮะ test rider มีคนเดียวนี่ฮะ จะเอาใครมาบางท่านอาจจะบอกว่าลืมนักแข่งหมายเลขยี่สิบเก้าแล้วเหรอฮะอังเดรีย เอียนโนเน่เนี่ยนะฮะ ลืมแล้วเหรอเห็นมาป้นเปี้ยนอยู่ใน Aprilia อยู่เหมือนกันนี่ไม่ลืมหรอกฮะแต่โทษแบนเขายังยังไม่จบครับ โทษแบนเขาจะไปสิ้นสุดนู่นนะฮะปลายปีนู่น ดังนั้นในตอนนี้มันแค่เดือนพฤษภาคมเอง เขาทำกิจกรรมเกี่ยวกับการลงแข่งขันไม่ได้ครับ เออถ้าลงซ้อมลงอะไรนะว่าไปอย่าง แต่ถ้าจะมาลงแข่งเป็นทางการแบบนี้ยังยังฮะยังไม่พ้นโทษแบนเลยทำความเข้าใจกันไว้นะครับ ก็เลยอาจจะตามรอย Honda หรือเปล่า Honda ในสนามก่อนๆนู้นนะครับก่อนเฮเรสเนี่ย นักแข่งทั้งสองคนก็ไม่สามารถลงแข่งขันได้นะฮะ ก็คือมาร์คมาเคสแล้วก็จวนเมียเนี่ย อืมมันก็น่าปวดหัวแทนลัสซันลาซารีเหลือเกิน <laughs> ที่เจอตรงนี้ ถามว่าอาการ arm pump เนี่ยมันได้ยินบ่อยๆใช่ไหมฮะบางท่านทราบบางท่านยังไม่ทราบอ่ะเดี๋ยวไหนๆก็คุยเรื่องตรงตรงนี้แล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง มันเป็นอาการบาดเจ็บที่นักแข่งเนี่ย มีโอกาสที่จะเจอทุกคนย้ำครับว่าทุกคนมีโอกาสจะเจอ แต่จะเจอมากเจอน้อยก็คงเป็นเคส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 ไป แล้วแต่คนไป บางคนก็เป็นนิดๆหน่อยๆฮะ เป็นแล้วก็โอเคแหละครับไม่ต้องไปผ่าตรงผ่าตัดอะไรหรอกรักษาด้วยกายภาพบำบัดด้วยการนวดการอะไรก็นะว่ากันไป ก็หาย แต่ถ้าอาการที่มันแรง ก็คือต้องผ่าตัดอย่างเดียวฮะ ที่สำคัญครับไอ้เจ้า arm pump เนี่ย นักแข่งในนักแข่งคนหนึ่งมีโอกาสที่จะเป็นอาการนี้ เกินหนึ่งครั้งครับ เหลือเข้าใจง่ายๆคือผ่าตัดแล้วไม่ได้หายขาดมีโอกาสจะกลับมาเป็นอีก จากกี่ครั้งก็ไม่รู้แหละแต่มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกมันไม่หายขาด อาการมันคืออะไรฮะ อธิบายแบบภาษาบ้านๆก็คืออาการชาที่แขนที่มืออาการเกร็งกล้ามเนื้อมันชา มันมาจากอะไรล่ะ มันมาจากการที่ ใช้แรงที่ไหลลงมาเลยตั้งแต่ไหลลงมาแขนลงมาศอกลงมามือเนี่ยลงมานิ้วเนี่ย แน่นอนนั่นนักแข่งก็ต้องใช้แรงเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการ แตะเบรก แตะคลัตช์ นะครับควบคุม control คันเร่ง การอยู่กับแฮนด์รถนะครับที่มันจะต้องเค้นต้องดึงที่มันจะต้องสั่นในตลอดการแข่งขันการฝึกซ้อมเนี่ย มันก็มีโอกาสนะครับที่กล้ามเนื้อตรงนั้นนะฮะมันจะ ชา มันจะ มันมันไม่เชิงว่ามันไม่มีแรงครับมันคือมันชามันไร้ความรู้สึก feeling ในการขับรถมันก็ไม่ได้อย่างเช่นว่าถ้าแตะเบรกเนี่ยสมมติว่าเป็นอาการ arm pump นะ มันจะแบบว่า ไม่รับรู้ว่าตกลงเราแตะหนักหรือว่าแตะเบาวะเนี่ย แต่การเบรกของรถแข่งใน MotoGP ที่สำคัญนะฮะ คือถ้ากะน้ำหนักพลาดนะครับบางทีคุณอาจจะเบรกเบาไปหน่อยคุณอาจจะเลยโค้ง บางทีคุณอาจจะรีบเบรกเกินไปเพราะว่าคุณไม่มีความรู้สึกไงแต่แต่ไปมันไม่รู้สึกว่ามันหนักหรือมันเบาเนี่ย หน้าอาจจะพับไปได้ เห็นไหมฮะว่าอันตรายนะก็ ถือว่า ต้องได้รับการรักษา นะฮะ อย่างราอูเนี่ยเห็นไหมว่ายังไม่แน่หรือว่าในขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ย อาจจะไป ผ่าตัดหรือวางแผนการผ่าตัดการรักษาแล้วหรือเปล่าก็ไม่ไม่ทราบได้เหมือนกันนะฮะ ดังนั้นก็ต้องต้องรีบจัดการอาการ arm pump มันไม่ได้ว่าเป็นแค่นักแข่งหรอกจะบอกให้ฮะ คนที่ขับรถไกลๆออกทริปนะฮะ อันนี้อย่างอย่างผม เมื่อก่อนผมอาจจะขับบ่อยนะฮะขับไกลๆเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์แต่หลังๆมาไม่ได้ขับแล้วผมเลยไม่มีอาการชาตรงนั้น ส่วนมากผมเป็นเนี่ยผมจะเป็นตอนประมาณร้อยกิโลเมตรแรกนะฮะ มือนี่จะเริ่มชา แต่ส่วนมากมันจะชาอยู่มือเดียวครับมันไม่รู้เป็นอะไรนะ บางทริปก็ชามือซ้ายฮะ ต้องแตะคลัตช์แต่อะไรบ่อยหรือเปล่าไม่รู้ แต่บางทีก็ชาที่มือขวา แต่เราเนี่ยนะฮะมันพอมีอาการปุ๊บเราก็พักได้ถูกป่ะ พอพักเสร็จปุ๊บแวะปั๊มน้ำมันเข้าเซเว่นนะครับก็นวดนวดเค้นๆอะไรหน่อยนะมันมันก็หายมันก็อะไรแล้ว หรือบางทีก็มันก็ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหรอกบางทีมันก็มาเร็วแต่นักแข่งเขาไม่มีโอกาสได้พักนะฮะคือถ้าเป็นปุ๊บคุณต้องฝืนขับฝืนซ้อมฝืนลงสนามลงไปต่อนะ ดังนั้นก็นะครับถือว่าน่าเห็นใจนะฮะน่าเห็นใจเรามองเข้าไปลัสซันลาซาลีนะครับที่หวังจะเริ่มต้นกับ RNF เนี่ยจะต้องมาเจอ ความซวยซ้ำซวยซ้อนนะครับเป็นอุบัติเหตุจากคนอื่นนะครับที่เข้ามาทำให้นักแข่งของเขาเนี่ยสูญเสียโอกาสตรงนั้นไป นี่คือเกมการแข่งขันนะครับ นี่คือกีฬามอเตอร์สปอร์ตนี่คือกีฬาที่นักแข่งทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะเจออุบัติเหตุได้ในทุกเมื่อย้ำนะครับว่าทุกคนมีโอกาสครับ ทุกคนมีโอกาสที่จะเจออุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็น ไปโดนคนอื่นทำหรือไปทำเขาหรือว่า ทำตัวเองล้มไปเอง ทุกคนมีโอกาสจะเจ็บตัวแต่มันจะมากหรือจะน้อย ก็แล้วแต่ปัจจัยแล้วแต่เหตุแต่เคสกันไป ถามว่าป้องกันได้ไหมลดได้ไหมป้องกันได้ครับ ลดได้ฮะแต่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมยืนยันนะฮะไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะนักแข่งทุกคนเขาทราบดี มันเป็นเงาตามตัววิ่งหานักแข่งไปหมดแหละคุณจะขับระวังขนาดไหนคุณจะขับป้องกันขนาดไหนแม้จะมีกฎระเบียบข้อบังคับข้อตกลงเงื่อนไข แม้กระทั่งบทลงโทษเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับที่ที่ช่วยลดช่วยชะลอ นะฮะไม่สามารถที่จะป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จะมี safety ดีขนาดไหนก็ตามนะฮะ ผมยังมองว่า MotoGP ก็คือกีฬาที่อันตรายสุดๆเลยนะครับ อาจจะมีการแข่งรถที่อันตรายกว่านี้อยู่แต่ นะครับมันก็หนึ่งในความเสี่ยงทั้งนั้นแหละ หมวกดีขนาดไหนก็ตามชุดดีขนาดไหนก็ตามถุงมือรองเท้ากาดทุกสิ่งอย่างมีเนี่ย มันก็อาจจะป้องกันได้จากหนักให้เป็นเบาได้แต่ถามว่าไม่ให้นักแข่งเจ็บเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาดนะทุกคน โอลิเวล่าก็อย่างที่บอกครับ ความซวยความโชคร้ายมาเยือนเนี่ย ครั้งแรกก็เจ็บที่สะโพกที่ขาครั้งที่สองก็มาเจ็บที่ไหล่ที่แขนตกลงเขาจะเจ็บกันไปทั่วร่างเลยใช่ไหมเนี่ย นะ นี่มันอาจจะมาจาก อะไรอ่ะแล้วทุกคนก็ลองคิดช่วยกันเอาแล้วกันนะครับรูปแบบการแข่งขันที่มันเปลี่ยนไปยังไงหรือเปล่าหรืออะไรนะ มีสปรินต์ไหมหรือ ก็ว่ากันไปละแล้วแต่มุมมองที่จะมองเข้าไปแต่สรุปในปีนี้นักแข่งฝีมือดีเนี่ย หายไปหลายคนครับ นักแข่งที่เรายังไม่มีโอกาส ที่จะเห็นเขาโชว์ผลงานเลยด้วยซ้ำเนี่ย มิเกลเนี่ยเราได้เห็นนะฮะว่าโอเค เขาสามารถที่จะสร้างความแตกต่างจนนะครับต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ครับผมมองอย่างนั้นนะฮะ ปรับเนื้อปรับตัวกับรถตอนนี้คิดว่านะครับได้ดีได้ดีพอสมควรแล้ว มิเกลไม่ใช่นักแข่งน้องใหม่เนี่ยฮะเป็นนักแข่งประสบการณ์สูงพอตัวคนนึงแหละอยู่ใน เค ที เอ็ม ก็ อาจจะขึ้นขึ้นลงลงก็จริงนะครับแต่เขาเป็นนักแข่งที่ชนะให้กับ เค ที เอ็ม นะฮะและชนะมากที่สุดด้วยนักแข่งใน เค ที เอ็ม ในทุกวันนี้ครับ ชัยชนะของเขาตั้งแต่อยู่ทีมรองแล้วก็ขึ้นมาทีมหลักเนี่ย นั่นก็คือพอกลับพอย้ายนะครับย้ายข้ามฝั่งหนีจาก อาร์ ซี สิบหก มาสู่ อาร์ เอส จี พี ยี่สิบสาม เนี่ย ก็ทำได้ดีแล้วก็ปรับตัวได้ดี นะฮะเอาละสิฮะนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของสิ่งที่มองไม่เห็นครับ มีรถดีมีฝีมือดีมีทีมที่ดีมีทุกอย่างเพียบพร้อม แต่จะกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่ทราบหรอกนะฮะ จะ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ คิดกันเองแล้วกันสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมันก็พร้อมนะครับที่จะเข้ามาหาเรา แล้วมันก็พรากความสำเร็จ พรากโอกาสงามๆโอกาสดีๆ ไปสู่เราไปไปจากเรา นะฮะ อ่ะนี่คือเรื่องราวนะครับนำมาฝากนำมาเล่ากันก็เดี๋ยวจะไป คุยกันใน TikTok นะครับไปทักทาย TikTok ด้วยนะแล้วก็คืนนี้ก็ตามที่บอกแล้วก็พอดแคสต์ รวมทั้ง เอฟ วัน Thailand ก็จะไปคุยนะครับหลังการแข่งขันเมื่อคืนเราก็คุยไปแล้วนะฮะอันนี้ก็จะมีประเด็นที่ซอยออกมารวมทั้งงานเขียนนะครับก็จะทยอยนะครับผมก็พยายามทำทุกสิ่งอย่างนะครับให้มันออกมารวดเร็วที่สุดสะดวกที่สุดเท่าที่จะมีเวลานั่นแหละดังนั้นก็ทันใจบ้างไม่ทันใจบ้างเพื่อนๆก็อย่าว่ากันนะเข้าใจเข้าใจกันเข้าใจกันหน่อยนะฮะว่า ผมก็ไม่ใช่คนที่จะแบบว่ามีทีมงานมาช่วยมาอะไร ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ข่าวสารที่มันรวดเร็วทันใจข่าวสารที่มันเยอะตรงประเด็นตรงอะไรเนี่ยอันนี้เน้นข่าวสารนะก็คงจะไปติดตามเพจข่าวดีกว่าครับ อ่าหรือว่าช่องใหญ่ๆเพจใหญ่ๆที่เป็นทางการเนี่ยผมผมก็ไม่รู้ว่ามีกี่เพจกี่อะไรนะเพราะว่าไม่ไม่ได้เคยไปติดตามมันนะแต่คงคงเยอะอยู่ละ ไปติดตามตรงนั้นอาจจะได้แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับที่รักการแข่งรถแล้วอยากจะ หาเพื่อนคุยนะครับก็คือฟังเนี้ยเออทำการทำงานกินข้าวเข้าห้องน้ำอาบน้ำทำกิจกรรมทำอะไรไปเนี่ย เปิดฟังกันนะครับเหมือนมีเพื่อนมีพี่มีน้ามีลุงคนหนึ่งนะครับมาเล่าเรื่องรถแข่งให้ฟังเนี่ยอาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายก็ว่ากันไปเนี่ย คุณจะได้สิทธินั้นตรงๆเลย นะครับดังนั้นก็ ผมคงไม่สามารถจะทำช่องนะครับให้ได้ตรงโจทย์กับที่ทุกคนเรียกร้องทุกคนต้องการหรอก ก็คงจะเป็นการคัดสรรด้วยนะฮะว่าผมเนี่ยเหมาะกับใคร นะครับหมายถึงว่าคนที่จะมาชอบผมเนี่ยต้องเป็นแบบไหนไลฟ์สไตล์มันตรงกันนะครับการเสพ เรื่องราวเสพเนื้อหา อ่าแล้วก็คือ เอ่อ ใครเหมาะกับผมบ้างใครเหมาะที่จะมาเป็น เอฟ ซี ผม เราก็จะแปลกันไปตรงนั้นใช่ไหมครับดังนั้นก็ขอบคุณทุกการ support ด้วยดีเสมอมานะครับเราคงอยู่แล้วก็รักกันไปนานๆแบบนี้นะครับอ่ะไว้ค่อยเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีทุกคนครับ